PRvariety News วันนี้จะพาไปเจาะ สอง นิวเจน กับอาชีพที่เดินตามเส้นทางความชอบ คิดขายจัดส่งรวดเร็วส่งพลังแบรนด์โดนใจให้กับทุกเจนนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
โดยทางไปรษณีย์ไทยค่ะ พาไปศึกษา สอง นิวเจน กับอาชีพที่เดินตามเส้นทางความชอบนะคะ การได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก มีอิสระ แล้วก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ย ถือว่าเป็นความฝันของคนรุ่นใหม่หลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์ และก็ถือว่าเป็นอาชีพที่กำลังมีผู้มาลงสนามเล่นเยอะเลยทีเดียว ไม่เพียงแต่มีสินค้าที่โดดเด่นแตกต่างกันเท่านั้นนะคะ แต่ว่าแบรนด์ก็จะต้องตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า และก็มีเครื่องมือตัวช่วยต่างๆ มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดสำหรับ สอง แบรนด์ดังในโลกออนไลน์ที่วันนี้ PRvariety เราจะพาไปพูดคุยกันนะคะ เป็นสิ่งที่ยืนยันค่ะว่า แพชชั่นของเจ้าของธุรกิจบวกกับเครื่องมือสนับสนุนดีๆเนี่ยสามารถพาแบรนด์ไปสู่ความสำเร็จได้ โดยเฉพาะขนส่งแห่งชาติอย่างไปรษณีย์ไทยที่พร้อมจะส่งพลังทุกความฝันและพาทุกคนให้ไปถึงทุกเส้นทางค่ะ เมาดอกไม้ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกกางเกงยีนเอวสูง หุ่นแบบไหนก็ใส่แล้วสวยจนหลงรักตัวเองนะคะ แบรนด์กางเกงยีนที่สร้างตำนานมาทั้งหมด สองพัน ตัวภายใน หนึ่ง นาที กับแบรนด์เมาดอกไม้ คุณแจ็คธนดลพลธนพัฒน์นะคะ เจ้าของแบรนด์ได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นของอาชีพค่ะว่า สมัยเรียนมหาวิทยาลัยศิลปากร เพื่อนๆแล้วก็คนรอบตัวต่างก็ชมว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแต่งตัวเก่ง นำเอาเสื้อผ้ามา mix and match ได้อย่างลงตัวนะคะเมื่อมีเสื้อผ้าที่บ้านจำนวนมากก็มีโอกาสเอาเสื้อผ้าของตัวเองไปเปิดท้ายขายของที่ตลาดนัด ทำให้รู้ตัวว่าการขายเสื้อผ้านี่แหละคือสิ่งที่ใช่ จากการขายหน้าร้านคุณแจ็คก็เริ่มหันมาจับช่องทางออนไลน์นะคะ เริ่มขายของผ่านช่องทางออนไลน์ตั้งแต่ก่อนเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ โดยเริ่มมองเห็นเทรนด์พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ทุกคนสามารถซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาบวกกับทางร้านเองก็มีช่องทาง Instagram ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่พอสมควร คุณแจ็คก็เลยใช้การไลฟ์ใน Instagram เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นการขายของออนไลน์เรื่อยมาค่ะ และจุดเด่นที่ทำให้แบรนด์เมาดอกไม้ขายดีจะต้องแย่งกันขนาดนี้คุณแจ็คเผยจุดขายสำคัญว่าด้วยประสบการณ์ที่คลุกคลีกับกางเกงยีนมาตั้งแต่สมัยขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ ก็ทำให้มีความรู้เรื่องสรีระของผู้หญิงที่แตกต่างกัน และเมาดอกไม้ก็ถือว่าเป็นร้านแรกที่ทำกางเกงยีนที่มีไซส์มากที่สุดตั้งแต่ เอว ยี่สิบสอง ไปจนถึง สามสิบแปด นิ้ว เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า และต้องใส่แล้วสวยทุกคนค่ะ อีกเคล็ดลับที่มัดใจลูกค้าคุณแจ็คอธิบายนะคะว่าคือการจัดระบบหลังบ้านที่ดี ลูกค้าไม่ต้องรอสินค้านาน โดยก่อนจะถึงรอบไลฟ์เนี่ยคุณแจ็คและทีมงานก็ได้แพ็คสินค้าเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ เมื่อลูกค้า confirm ออเดอร์ทีมงานจะหยิบสินค้าแบบที่ลูกค้าสั่งมาติดที่อยู่ แล้วก็ติดเลขบาร์โค้ด อี เอ็ม เอส ของไปรษณีย์ไทย จึงทำให้กระบวนการตั้งแต่ลูกค้าสั่งสินค้าไม่ถึง ห้า นาที ก็สามารถส่งเลข อี เอ็ม เอส ให้ลูกค้าได้เลย อีกทั้งไม่ต้องออกไปส่งเองด้วยนะคะ เพราะว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ยมีบริการ Pick up Service ที่มารับพัสดุนอกสถานที่อีกด้วยค่ะ มากันที่อีกแบรนด์หนึ่งค่ะ CHUU Clothing นะคะ แฟชั่นหวานซ่อนเปรี้ยวที่สาวๆหลงรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์ที่ติดอันดับแบรนด์น่าช็อปสำหรับสาวๆอยู่เสมอนะคะ ด้วยดีไซน์ที่แฝงความน่ารักซ่อนเปรี้ยว ใส่ได้หลายโอกาส อย่าง CHUU Clothing นะคะ โดยคุณชุ ชุลีพร เจ้าของแบรนด์เล่าค่ะว่าสินค้าที่เริ่มขายจริงๆเนี่ยไม่ใช่เสื้อผ้า แต่ว่าเป็นเครื่องสำอาง ซึ่งเริ่มขายเฉพาะเพื่อนๆใน Facebook นะคะ แต่ด้วยความชอบแฟชั่นของตัวเอง ลูกค้าก็มักจะมาสอบถามว่า เอ๊ะ ชุดนี้ซื้อที่ไหน จึงเป็นการจุดประกายความคิด การเริ่มมาทำแบรนด์เสื้อผ้า CHUU Clothing นั่นเองค่ะ คุณชูบอกว่าปัจจุบันมีแบรนด์ต่างๆมาลงสนามแข่งขันในโลกออนไลน์จำนวนมากนะคะ แล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปด้วย ลูกค้าใช้เวลาในการตัดสินใจซื้อนานขึ้น ซึ่งแบรนด์ก็พร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ นอกจากโพสต์รูปสินค้าตามปกติ ก็เริ่มไลฟ์ขายสินค้ามาช่วยกระตุ้นยอดขายด้วย และก็ตอนนี้กำลังแตกลายธุรกิจเพิ่มเติมอย่างเช่น การขายสินค้าแบบส่ง เตรียมระบบตัวแทนจำหน่าย รวมถึงการเพิ่มเสื้อผ้า plus size เพื่อเป็นการขยายฐานสู่กลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้นด้วย สิ่งที่ทำให้แบรนด์ CHUU Clothing ครองใจสาวๆมาอย่างยาวนาน คุณชูบอกว่าคือการให้ความสำคัญกับการจัดส่งสินค้าถูกต้องรวดเร็ว ในช่วงพีคที่ร้านเคยเตรียมของส่งสูงสุดถึงวันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ชิ้นเนี่ย ทางร้านก็ได้เตรียมเลขบาร์โค้ด อี เอ็ม เอส จากไปรษณีย์ไทยเอามาไว้ล่วงหน้านะคะ มีทีมงานที่ดูแลการรวบรวมคำสั่งซื้อแล้วก็แพ็คสินค้า เมื่อเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยก็นัดวันเวลาให้รถขนส่งไปรษณีย์ไทยเข้ามารับสินค้าได้ทันที ก็เลยช่วยลดขั้นตอนและลดรายจ่ายให้ธุรกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ ในมุมมองของเจ้าของธุรกิจคุณชูมองนะคะว่าการขายของออนไลน์เนี่ยบางคนอาจจะกลัวการเริ่มต้น แต่อยากจะแนะนำคนที่กำลังลังเลค่ะว่าให้เริ่มลงมือทำได้เลย ถ้ามีความกล้าและก็ความตั้งใจ เพราะว่าวงการนี้ทำให้คนประสบความสำเร็จได้หลายคน ถ้ามีความตั้งใจสม่ำเสมอ และก็ขยัน รับรองว่าประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้อย่างแน่นอนค่ะ จะเห็นได้ว่าคนรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้ให้ความสำคัญแล้วก็เคารพกับความชื่นชอบของตัวเอง และสิ่งสำคัญที่ทั้งสองแบรนด์ดังให้ความสำคัญไม่แพ้กับคุณภาพสินค้าก็คือการจัดส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และก็ถูกต้องนะคะ ซึ่งไปรษณีย์ไทยพร้อมสนับสนุนเรื่องราวเหล่านี้และผลักดันธุรกิจให้ไปถึงจุดหมายด้วยบริการส่ง อี เอ็ม เอส และยังพร้อมเคียงคู่กับคนไทยทุกคนด้วยความชำนาญด้านเส้นทางเครือข่ายที่มีอยู่ในทุกพื้นที่ พร้อมทั้งพี่ไปรทุกคนที่พร้อมจะเป็นเพื่อนแท้ที่รู้ใจรู้ทุกความต้องการเพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดกับเป้าหมายหรือความฝันที่ทุกคนได้วางเอาไว้ค่ะ ขอบคุณข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset